inthisbook เพราะหนังสือหนึ่งเล่มมีมากกว่าหนึ่งมุมมอง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนฟ้านะคะ
เฟิร์นนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็เล่มแรกที่หยิบมาในรายการ inthisbook เนาะ ก็ชื่อเรื่องศาสตร์ของสมองที่รู้จักหยุดพัก เขียนโดยคุณ
คุณคุณายะอากิระค่ะ
เราถามของเราก่อน เห็นเล่มนี้ครั้งแรก เฟิร์นรู้สึกยังไง
รู้สึกว่ามันน่าสนใจคือมันเป็นปกมันเรียบๆแต่ว่า ด้วยข้อความบนฟอนต์น่ะมันทำให้รู้สึกว่าเออสมองมันก็ควรที่จะต้องแบบหยุดพักบ้าง อืม
ตอนที่เราหยิบเล่มเนี้ยขึ้นมาเชื่อเปล่าว่าเราไม่อ่านแม้กระทั่งแบบอีปกหลังเลยอะเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนกับแบบตอนนั้นอะพอเราเห็นคำว่าหยุดพักเรามีความรู้สึกสมองเราอะคิดตลอดเวลาคิดเดี๋ยวจะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยเลยอยากรู้ว่าศาสตร์จริงๆให้เขาหยุดพักอะคืออะไร แต่เปิดมาปุ๊บพี่ปิดก่อนเลยตัวพี่นะพี่ปิดเปิดปุ๊บอ่านไปได้แค่ประมาณแบบ intro พี่ปิดละเฟิร์นอะ
ใช่ มันจะมีบทนำที่อธิบายว่าหยุดพักอะไรบ้างก่อนที่มันจะเข้าไปตัวเนื้อเรื่องหลัก อ่านไปแป๊บหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่า เราต้องพักก่อน เพราะว่า
<laughs> สมองที่หยุดพักเนี่ย
เพราะมันดูหนักเพราะดูเดี๋ยวจะด้วยคำศัพท์หรือ keyword ที่เขาใช้อ่ะ มันทำให้รู้สึกว่า มันเป็นหนังสือที่มันอาจจะหนัก
ใช
หนักไปสำหรับ่การอ่านตอนเย็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เพราะว่าไม่หรอกเพราะคนเขียนจริงๆอ่ะเขาเป็นคุณหมอเขาเป็นคุณหมอจิตแพทย์
อืม
เขาศึกษาทางด้านจิตวิทยามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฟ้าชอบวิธีที่เขาเล่านะที่เอามาเป็นเหมือนเล่านิยายอ่ะเล่าด้วยตัวแทนด้วยคุณนัทสึศัพท์ทั้งเล่มเนี่ยฟ้าจำได้คำเดียว DMN เฟิร์นจำได้ไหม
ใช่ DMA
DMN เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าส่วนสมองที่ทำงานหนักที่สุดถ้าเราไม่คิดอะไร งงปะ
ใช่เพราะว่าเขาถึงมีหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา
เพื่อให้เราคิดอะไรอยู่ตลอดเวลางงตอนแรกอ่ะเราอ่ะก็แอบอ่านแล้วก็แบบเอ้ยตอนแรกนึกว่าหยุดพักการนั่งเฉยๆนั่งเม่อๆอ่ะเราคิดว่านั่นคือการหยุดพักก่อนอ่านอ่ะใช่ไหมใช่ปะ
ใช่ ใช่คิดว่าเวลาเราทำอะไรฆ่าเวลาสักอย่างหนึ่งหรือการฟังเพลงหรือการดูหนังดูทีวีอ่ะ คิดว่ามันคือการหยุดพักแต่พออ่านแล้วเรารู้สึกว่าจริงๆมันไม่ใช่มันคือการทำงานที่หนักขึ้น
ใช่เพราะสมองเราต้องทำงานหนักขึ้น แล้วผลสุดท้ายแล้วการหยุดพักของเขาก็คือพูดเป็นไทย ศัพท์ในนี้เขาใช้คำว่าการจดจ่อแต่พูดเป็นไทยจริงๆมันก็คือการนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิ
ใช่ปะ
ใช่แต่คือมันก็ทำให้รู้สึกหลายๆอย่างที่ เวลาอ่านก็มันก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเขาปลูกฝัง เรามาตลอดสอนให้ทำนู่นทำนี่เออมันก็เชื่อมโยงกัน
อืม อืมแล้วได้ลองทำตามบ้างไหมอ่านจบอะเฟิร์นทำปะ
เฟิร์นไม่ได้ทำ
ฟ้าน่ะลองทำ ไม่ได้ใจกระหวัดตลอด อ่ะเดี๋ยวขอเล่าวิธีคร่าวๆแล้วกันว่าสิ่งที่เขาให้ทำยังไงเขาไม่ได้นั่งหลับตาเหมือนที่ศาสนาพุทธเราทำเนาะ
ใช่เป็นการกำหนดลมหายใจเหมือนแบบแค่รู้ว่าเราหายใจเข้าหรือหายใจออก เนี่ยมันทำให้เฟิร์นนึกถึงตอนแบบตอนเรียนมหาลัยอ่ะ
เออ อ่าอ่า
เพราะว่ามหาลัยอ่ะจะให้นั่งสมาธิเหมือนที่เฟิร์นเคยเล่าให้ฟังว่าแบบเขาให้เฟิร์นนั่งสมาธิที่เขาให้เฟิร์นไปแบบปฏิบัติธรรม
อ่ะลองเล่าดิลองเล่า
ใช่เพราะว่าเขาให้ทำแล้วคือพออ่านปุ๊บมันก็นึกถึงแบบสิ่งหนึ่งขึ้นมาคือตอนเขาให้ทำอ่ะเขาจะย้ำอยู่ตลอด ว่าแบบให้รู้ตัว รู้ตัวตลอดว่าเราทำอะไรอยู่
อืม อ่า
คือถ้าสมมติเราจะหลับเขาจะบอกว่า ยกมือสิ14จังหวะ
คืออะไร14จังหวะ
คือเขาจะยกแบบอย่างเงี้ย
มีมาแบบมีท่าไล่จากท้องขึ้นมา
ขึ้นไปเรื่อยๆเป็นท่าประมาณ 10 ไล่จะท้องขึ้นไปอกไปเรื่อยๆถ้าจะหลับหรือว่า คิดไปเรื่องอื่นแล้วเขาจะพยายามบอกว่าทำท่า14จังหวะสิ
อ่าอ่า
ถ้ามันไม่ไหวอย่างเราจะได้รู้ว่า เรากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็เราจะอยู่ณตรงนั้น
อืม
ใช่
แต่อันเนี้ยชอบที่เขาบอกว่าอย่างคนไทยเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ฟ้าเคยไปเรียนนั่งสมาธิที่หนึ่งเขาบอกว่าให้พยายามแบบว่ามีอะไรอยู่ตรงกลางตัวเราให้รู้สึกว่าลมหายใจอ่ะเข้าไปแล้วก็มีอะไรไหลผ่านกลางตัวแล้วก็ปล่อยออกมาแต่ฟ้าชอบอันนี้คือเขาเอาการกำหนดจิตเป็นการรักษาการปวดเมื่อยด้วยนะเช่นถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเราตึงไหล่เขาให้แบบว่า
อืม นึกถึงที่ไหล่
เออสูดลมหายใจเข้าไปแล้วให้จินตนาการว่าลมหายใจนั้นอะผ่านไหล่ แล้วให้สูดลมหายใจออกซึ่งถามว่าทำได้ผลไหมตอบยากมากเลยเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอาจจะไม่นิ่งพอที่จะแบบว่ารู้อยู่ว่าทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเหมือนมี part หนึ่งที่เขาปวดท้องที่คุณนักสือเนี่ยปวดท้อง
เออเออเออ
แล้วศาสตราจารย์เขาก็เลยบอกว่าให้ลองนั่งหลังตรงแล้วก็กำหนดจิตแล้วแต่ว่าให้เรารู้สึกว่าให้เอาความรู้สึกทั้งหมดไปอยู่ที่แบบ
ท้อง
<coughs> ที่ท้อง พอเฟิร์นอ่านเฟิร์นรู้สึกว่าเราต้องนิ่งพอจริงๆถึงจะแบบ นั่งสมาธิแล้วก็ทำจิตจดจ่อให้เรารู้สึกว่าเราแบบหายปวดท้องไปเอง
อืมใช่แต่จริงๆอ่านในนี้ปุ๊บเนี่ยแอบเซอร์ไพรส์นะที่ทำให้เรารู้ว่าจริงๆองค์กรใหญ่ๆทั้งหมดอะใช้วิธีจดจ่อหมดเลยเราไม่เคยรู้ว่าเขาใช้
ใช่ ใช่แต่เฟิร์นแอบคิดว่าแบบ <coughs> ร้านโมเมนต์ มันก็เหมือนเอานิสัยของแต่ละคน มารวมเหมือนคนนึงก็จะบกพร่องเรื่องเวลาเรื่องความรับผิดชอบ แต่ว่าด้วยทั้งหมดทั้งมวลมันถูกการเชื่อมโยงกันด้วยการจดจ่อ เหมือนคุณคนแรกที่เขาเข้ามากับคุณนักสืบเหมือนคุณนักสืบพอเขาได้
อืม
ไปปรึกษากับศาสตราจารย์ว่าในส่วนนี้เราจะทำยังไงดีให้ร้านมันกลับมาแบบดีเหมือนเดิมก็เลยเอาการจดจ่อไปใช้
อืม
และที่เขาจะมีการทำการจดจ่อทุกเช้าก่อนเริ่มงานแล้วก็เริ่มมีคนสนใจกับเขาเรื่อยๆคนแรกที่เขาเข้ามาที่เขาไม่ค่อยเหมือนเขามีข้อบกพร่องที่ทำอะไรเหมือนสะเพร่าทำอะไรเร็วไม่รอบคอบ
อืม อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
แล้ว Part ถัดมาคุณนัสึก็เล่าว่าเนี่ยคนเนี้ยที่เขามาร่วมการจดจ่อด้วยอ่ะเขาเริ่มทำงานที่แบบเป็นระบบขึ้นผิดพลาดน้อยลง
อาใช่ๆก็เหมือนกันการที่ทำให้เรามีสติเพราะมันคือการจดจ่อมันคือการมีสติในสิ่งที่เราทำอยู่ณ
ใช่
ปัจจุบันไม่มีอดีตฟ้าชอบคำหนึ่งที่เขาพูดว่า อะไรนะเราไม่จำเป็นต้องตัดสินว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดอันเนี้ยฟ้าชอบคำในนี้มีคำไหนที่เฟิร์นชอบในเล่มนี้ไหม
ชอบเฟิร์นชอบ หน้าเกือบสุดท้ายที่บอกว่า doing ที่ไม่ใช่ doing แต่เป็น being
อา
doing คือการทำเฟิร์นก็คิดว่าใช่คือคนเราจะตั้งเป้าหมายแล้วยิ่งเราทำตามเป้าหมายไปเรื่อยๆเหมือนคิดถึงอนาคตไปตลอด ว่าพรุ่งนี้เราต้องทำอย่างนี้เพื่อให้เราสำเร็จเป้าหมายมันยิ่งทำให้เราเครียด และสมองเรายิ่งกดดันแต่การให้ถ้าเรามีเป้าหมายแต่ว่าเราอยู่กับสิ่งที่เราเป็นอยู่คือทำวันเนี้ย
อือๆๆ อืม
ให้หนูเฟิร์นเชื่อว่าทุกคนมีแผนในการใช้ชีวิตอยู่แล้วอะ
อา
แต่ถ้าเรามัวแต่นึกถึงอนาคตกังวลอดีตกังวลอนาคตจนทำให้ปัจจุบันที่เราอยู่มันไม่ดี เพราะว่าเราไม่ได้มีสติอยู่กับแบบตรงเนี้ยเฟิร์นว่าคำว่า being มันทำให้เฟิร์นรู้สึกว่า
อืม อืมๆ
อย่างน้อยเราก็ควรจะเป็นกับสิ่งที่เราแบบ
อยู่กับปัจจุบัน
เป็นอยู่
อืม ใช่ แล้วก็ฟ้าชอบอีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าสมองคนเราชอบการทำซ้ำๆ สมัยก่อนอ่ะฟ้าชอบคิดเอาเองจินตนาการเอาเองว่าการพัฒนาสมองอ่ะคือการทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อันนั้นน่ะสำหรับฟ้าคิดว่าเป็นการพัฒนาสมอง แต่กลายเป็นว่าเขาบอกว่าการพัฒนาสมองที่ดีอ่ะคือการที่แบบทำซ้ำๆในเวลาเดียวกันให้สมองได้จดจำ เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่สมองชอบมาก เช่นสมมุติเรานั่งสมาธิตอน8 โมงเช้าทุกวันเราก็สมควรทำอย่างนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำอย่างอื่น
เพราะว่าถ้าทำอะไรซ้ำๆมันเป็นการทำให้เราจดจำสิ่งนั้นแล้วก็ทำโดยที่แบบ ไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงใจที่จะทำอ่ะ
ในนี้เขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะร่างกายเราอ่ะทำอะไรไปอัตโนมัติเราเลยไม่มีสติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเปรียบเทียบอย่างเช่นถ้าสมมติเรากินอ่ะเราก็ต้องรู้สติว่าเออกำลัง
เรากินด้วยการที่แบบพอมันเป็นอัตโนมัติทำให้เราทำอะไรผิดพลาดมันก็คือแบบจริงๆเหมือนการเกิด human error ในการทำงาน
อ่ะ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 
ก็เป็นเพราะเหมือนมีช่วงนึงที่เฟิร์นต้องทำงานเยอะๆหลายๆอย่างพร้อมกันมันกลายว่าเหมือนที่เขาเรียกว่าทำงานเป็นเป็ดอะพี่ฟ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
ที่มันทำอะไรก็คือถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ถามว่ามันดีสักอย่างไหมมันไม่ดีสักอย่างเพราะเราไม่ได้เอาใจเราไปจดจ่อกับ อะไรเลยสักอย่างตรงนั้นน่ะแล้วก็สมองมันก็คือถามว่าสมองเหนื่อยไหมเราอาจจะไม่รู้ว่าสมองอะเหนื่อยไหม แต่เราจะรู้อีกทีคือตอนเรากลับถึงบ้านเราจะรู้สึกว่า
เออ หมดสภาพ
ทำไมวันนี้มันเหนื่อยจังเลยทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยวันไหนที่งานเยอะๆอ่ะเราจะไม่เหนื่อยเท่าวันที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าวันที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยเราจะคิดนู่นคิดนี่
เออจริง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 ใช่
ใช่ไหม พอเฟิร์นอ่านแล้วเฟิร์นก็รู้สึกว่าเออจริงวันไหนงานยุ่งอ่ะแล้วกลับบ้านไปเฟิร์นจะไม่เหนื่อยเท่าวันที่แบบนั่งว่างๆ
วินาทีที่หยิบ กับวินาทีที่อ่านจบ คิดว่าหัวข้อเขาอะใช่ที่เราค้นหาไหม
รู้สึกเฟิร์นชอบมากกว่าตอนที่เห็นคือตอนแรกไม่ในใจไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับการนั่งสมาธิหรือว่าอะไรเลย
เออจริงอันเนี้ยเหมือนกัน
พออ่านไปสักพักมันอาจจะมีวิธีอื่นแต่พออ่านจนจบรู้สึกว่าเออจริงๆสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากสิ่งสิ่งเดียวก็คือการจดจ่อเฟิร์นเรียนได้บริการอะ
อ่า
ตอนแรกตอนที่เขาให้ทำเราก็จะรู้สึกว่าแบบทำไมต้องทำมันเมื่อยมันเหนื่อยทำไมต้องนั่งแต่พอมาอ่านแล้วรู้สึกว่าเออที่เขาให้ทำตอนนั้นมันก็แบบเกี่ยวจริงๆทั้งที่แบบ
อ่า
ตอนนั้นเรารู้สึกว่าทำไมเราต้องทำแต่พอมามองตอนนี้ที่เราไม่ได้ทำเลยรู้สึกว่าเออเราก็เปลี่ยนไปเยอะทั้งแบบอยู่ตอนนู้นเราจะมีการควบคุมอารมณ์ที่มันเหมือนแบบดีขึ้นใช่การบริหารจัดการเวลาที่มันดีขึ้นการทำอะไรที่รอบคอบมากขึ้น
เราควบคุมได้อืม อ
ณตอนนั้นืใช่แต่พอเราไม่ได้ทำหรือว่าปล่อยปละละเลยพอเรียนจบมาเราก็แบบเราไม่ต้องนั่งเมื่อยแล้วเราไม่ต้องนั่งสมาธิแล้ว
ม <laughs> เออ
แล้วก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวนี้เรารู้สึกเราควบคุมอารมณ์ตัวเองยากขึ้น
อา
แทนที่ใช่คือไม่ค่อยคิดก่อนพูดหรือไม่ค่อยมีการแบบ ใจเย็นๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่มีสมาธิกับสิ่งนั้นพอใครพูดอะไรมาแล้วไม่ถูกใจเราเราก็จะสวนกลับไปทันทีแทนที่เราจะ
อาๆ
เก็บมาคิดก่อนคิดหาเหตุผลเหมือนที่เขาบอกว่าทุกครั้งที่เราโมโหอ่ะเราต้องรู้ตัวก่อนว่าเราแบบโมโห
อา
หาเหตุผลให้มันว่าทำไมเราโมโหหาคำตอบให้มันแต่ไม่ต้องไปยึดติดกับมันมี beauty blogger คนหนึ่งเขาเคยบอกว่าเขาขอบคุณคือเขาเคย
อา
เหมือนเขาเคยฝันไม่ดีเหมือนเขาจะไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกแล้วหลังจากนั้นเขาขอบคุณตัวเองทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมาทุกเช้าเขาจะขอบคุณตัวเอง
อา
เขาขอบคุณที่เขายังมีบ้านขอบคุณทุกคนในชีวิตเขาใช่มันเป็นการขอบคุณ
อาๆๆๆ
ทุกวันทุกครั้งที่ตื่นมาเขาเป็นการเริ่มวันด้วยการขอบคุณที่ตัวเองตื่นมาวันนี้
อืมเพราะว่าการขอบคุณมันจะทำให้รู้สึก empathy ด้วยแหละพอ empathy เสร็จปุ๊บเหมือน empathy กับตัวเองถ้าขอบคุณตัวเองนะพอ empathy กับตัวเองปุ๊บอะเราจะไม่ใจร้ายกับตัวเองมากเกินไป
ใช่
อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือที่เขาบอกว่าให้รู้จักแผ่เมตตา
อืม
เออ อันเนี้ยลองทำกับตัวเลยเมื่อเช้า พี่โกรธคนโบกรถมาก <chuckles> โบกยังไงไม่รู้จนจะชนอยู่แล้วอะ
อืม
สิ่งที่ทำคือ ลองทำตามเขา แผ่เมตตาให้กับคนโบกรถ ว่าโอเคไม่เป็นไรเขาคงแบบว่ามีเรื่องผิดพลาดกันขึ้นได้นี่คงเป็นงานแรกที่เขาผิดพลาดไปเออก็รู้สึกว่า
ดีขึ้น
เราไม่อารมณ์เสียมันทำเพื่อเราเองด้วยนะไม่ได้ทำเพื่อเขา
แล้วมี part หนึ่งอันเนี้ย part เนี้ยที่เฟิร์นอ่านแล้วเฟิร์นนึกถึงพี่ฟ้าวันนั้นอะที่พี่ฟ้าให้คนมานวดที่ออฟฟิศอะ
อาๆ
แล้วพี่ฟ้าแบบรู้สึกไม่โอเคอะแต่แทนที่พี่ฟ้าจะแบบแวดออกไปเลยอะแต่พี่ฟ้าบอกมาบอกพี่ปอนตอนเช้าพี่ฟ้าเขียน
เออๆๆ
ก่อน
Diary ใช่
เขียนไดอารี่ก่อนว่าพี่ฟ้ารู้สึกโกรธรู้สึกอะไรตอนนั้นมันทำให้ความโกรธพี่ฟ้า
ลดลง
ลดลงเฟิร์นก็รู้สึกว่าเออถ้าตอนนั้นพี่ฟ้าอย่างน้อยพี่ฟ้าต้องมีสติหรือว่ามีสมาธิที่พี่ฟ้าจะแบบ
ยั้ง
ห้ามยั้งตัวเองไว้ก่อนนึกออกไหม
<chuckles> ใช่ใช่
เพราะรู้สึกว่าจริงๆถ้าตอนนั้นอะถ้าสมมติเป็นพี่ฟ้าที่เหมือนแบบไม่มีสติหรือแบบโมโหไปแล้วเหมือนที่เฟิร์นบอกว่าเฟิร์นเป็นเวลามีคนทำให้รู้สึกไม่พอใจแล้วก็สวนออกไปเลยอะ
เออๆ อาๆๆ
จริงมันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเกิดเรื่องไม่ดีนะตอนนั้นอะ
เอออีกเรื่องหนึ่ง
แต่การที่เราเก็บไว้แล้วเราก็มาเหมือนเขียนเพราะว่าการเขียนทำให้พี่ฟ้ามันก็เป็นการจดจ่อที่ทำให้ฟ้ารู้ว่าพี่ฟ้ารู้สึกอะไรอยู่ตอนเนี้ย
เออใช
มันทำไมถึง่เรารู้สึกอย่างนี้
อืม
แล้วพี่ฟ้าก็เลือกที่จะเหมือนแบบเขียนพอเขียนแล้วมันอาจจะทำให้ฟ้ารู้สึกแบบก็ไม่ได้โกรธแล้วนี่หว่า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
พอเขียนเสร็จพี่ฟ้าก็ไม่ได้โกรธแล้วนี่หว่าเพราะเรารู้แล้วว่าเราโกรธไปแล้วอะ
ใช่
เรารู้ตัวว่าเราโกรธ
ถูก ใช่
พออ่านพอรู้สึกพอคิดขึ้นมาเลยอะมันเป็นเหตุการณ์นั้นขึ้นมาแล้วแบบ วันนั้นพี่ฟ้าพอตอนเช้าพี่ฟ้ามาเล่าให้ฟังพี่ฟ้าก็ไม่ได้โกรธเขาแล้วนี่หว่า
ใช่
ใช่ไหมพี่ฟ้าจะโทรไป complain พี่ฟ้าก็รู้สึกว่าพี่ไม่ได้โกรธเขาแล้วอะ
เออ <chuckles> ถูกคือมีคนบอกว่าอุ๊ยอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่าทำเพื่อคนอื่นแต่สำหรับพี่นะพอเรารู้ตัวว่าเราโกรธเพราะอะไรแล้วพอเราเลิกโกรธเราหายโกรธได้เร็วอะมันทำเพื่อตัวเองอะใจตัวเองขุ่นน้อยลง
คือเราจะทำให้สมองเราแล้วตัวเรายิ่งเหนื่อย
ใชๆ
เพราะเราจะยึด่ติดกับสิ่งนั้นถ้าพี่ฟ้าเหมือนถ้าพี่ฟ้าหรือเฟิร์นไม่เขียนสิ่งที่โมโหหรือไม่มานึกสิ่งโมโหเราจะยึดติดกับสิ่งนั้นว่าแบบวันนั้นน่ะโมโหมากเลย
เออๆ ใช่ๆ
แล้วก็จะอยู่กับอย่างเงี้ยวันนั้นไม่น่าทำอย่างนี้เลยเขาไม่น่าทำอย่างนี้กับเราเลยเราจะคิดถึงแต่อย่างนั้นแล้วมันทำให้เราไปจากตรงเนี้ยไม่ได้สักที
ไม่ได้ใช่ๆมันจะกลายเป็นว่าอยู่กับความติดกับความรู้สึกโกรธนั้นไปเรื่อย
ใช่แล้วก็จะรู้สึกว่ามันไม่หายอ่ะมันจะไม่หายไปจากใจเราสักทีแต่การที่ถ้าสมมติเราปล่อยเขาไปแล้วอ่ะเรารู้คำตอบแล้วว่าวันนั้นเราโมโหเพราะอะไร
ๆอืม อืม
เราก็เลือกที่จะหาทางออกทางอื่นแทนโอเคอาจจะเปลี่ยนหมอนวดคนอื่นไหมเปลี่ยนคนไห่มมันก็คือเป็นทางออกไม่ใช่เหมือนเราจะมาแบบ
อาใช ใช่
เนี่ยนวดเดี๋ยวก็เป็นแบบนั้นอีกมันก็ไม่หายแล้วก็พอนึกทุกครั้งที่เรานึกเราก็จะหงุดหงิดอยู่อย่างนั้นนะ
ใช่ๆๆถูกต้องอืมจริงงั้นก็ถ้าใครอยากลองฝึกการจดจ่อ ก็ลองค้นหาเล่มนี้อ่านได้เพราะจริงๆเขาสอนเราไม่ได้พูดลงรายละเอียดล่ะแต่ว่าจริงๆเขาสอนหมดเลยนะวิธีการกำหนดลมหายใจ ถ้าไม่ต้องขัดสมาธิอีกต่อไปแล้ว
ใช่จะเป็นการนั่งหลังตรง
เออห้ามพิงไม่ให้พิง
เราจะได้รู้ตัวว่าเราทำอะไรกัน
ใช่ แล้วก็ขาติดพื้น
ไม่เคยคิดว่าการจดจ่อจะทำให้แบบ ทุกอย่างดีขึ้นขนาดนี้แล้วเหมือนที่เขายกตัวอย่างเป็นร้านโมเมนต์ที่เฟิร์นบอกว่าเฟิร์นรู้สึกว่าร้านโมเมนต์มันรวมกับทุกคนเขาพยายามสื่อว่าแบบจากที่เฟิร์นรู้สึกนะว่าร้านโมเมนต์เขาพยายามสื่อแทน เป็นเหมือนกลุ่มก้อนก้อนหนึ่ง
อาๆๆใช่อันนี้รู้สึกเหมือนกัน
ใช่คือคำที่เขาใช้อธิบาย ประโยคที่เขาใช้อธิบายการยกตัวอย่างเฟิร์นรู้สึกว่าเขาแทนร้านโมเมนต์น่ะ เป็นกลุ่มก้อนก้อนหนึ่งที่มีหลายความอารมณ์หลายความรู้สึก แล้วคุณนัตสึก็เป็นการจดจ่อและการจดจ่อเนี่ยพอเข้าไปอยู่ในอารมณ์ในความรู้สึกอะ
อืม
พอมันเริ่มมีการขยายตัว ทำให้สิ่งเหล่านั้นมันดีขึ้นเหมือนความคิดสร้างสรรค์ที่เขาบอกว่าจากที่ทุกคนทำงานกันเหนื่อยๆพอมีการจดจ่อมากขึ้นทุกคนเริ่มสนุกกับการทำงานมากขึ้น้
อืม ยิ้มแย ม
งานมันก็ออกมาดีมากขึ้น
ใช่ใช่
ใช่
เออจริงก็เหมือนกับแบบว่าอารมณ์เราในแง่ต่างๆโดยมีการจดจ่อเป็นตัวช่วยอย่างเช่นสะเพร่าพอมีจดจ่อไปปุ๊บก็เลิกสะเพร่า
ใช่
คนหน้าบึ้งพอมีจดจ่อไปปุ๊บก็ยิ้มในการต้อนรับลูกค้าคนทำครัวก็สามารถคิดเมนูใหม่ๆแล้วเปิดใจคุยกับคนอื่นได้เมื่อมีการจดจ่อ
แล้วเพอชอบมากเลยที่เขาบอกว่าจะแถมของที่จะแถมอ่ะจะขึ้นอยู่กับ อารมณ์ของคนคนนั้น ถ้ารู้สึกเศร้า
ของลูกค้า
จะแถมซุปเห็ดให้ถ้ารู้สึกเหนื่อยจะแถมชาร้อนให้
อ่า เพราะว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวแทนเหมือนกับแบบว่าพอเรารู้ว่าเราขาดอะไรอะ เราก็คือทดแทนด้วยการจดจ่อจะทำให้เรารู้ว่าเราขาดอะไร
อืม
แล้วก็จะทดแทนด้วยสิ่งนั้นเพื่อให้เราไม่ขาด
ใช่
เหมือนเรารู้ว่าเราเหนื่อยเราก็ควรที่จะแบบว่าพักไหม เหมือนเขาเสิร์ฟชาร้อนให้อะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะก็วันนี้ inthisbook ก็เท่านี้เนอะแล้วเดี๋ยว EP หน้ามาเจอกับน้องเฟิร์นใหม่ กับเรื่องอะไรแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ